เก็บค่ะเก็บแบล็คเบอร์รี่ค่ะทุกคน ตรงหม่องนางอยู่เนาะมันติดทะเลเนาะจ้ะ ติดทะเลมันก็จะมีตรงนี้ก็ยังถือว่าลูกใหญ่อยู่ เออโอ้ย น้ำต่ำ ก็ลูกใหญ่นิดนึงนะจ๊ะเนาะก็พอได้กินอยู่จ้าแบล็คเบอร์รี่ แมวน้ำค่ะทุกคน ตรงนู้น วันนี้เขามาไม่เยอะนะคะ วันก่อนนู้น คือตั้งหลายตัวนะ ว้าว จะบอกว่าเต็มไปด้วยหอยแมลงภู่นะคะ ทุกคนดำๆอ่ะ <laughs> หอยแมลงภู่นะ เยอะมากเลย เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ดูดูดูน่ารักเชียว มองไกลๆนะนางไม่ได้ไปยืนอยู่ตรงที่ คนนู้นเขานั่งนะคะ ทุกคน นะ นะที่เขานั่งชม แมวน้ำ ใช่ไหม เขาเรียกเลยค่ะทุกคน <laughs> นางก็เรียกไม่ถูก <laughs> ไม่ใช่แมวน้ำเขาเรียกอะไรสิงโต สวยมากเลย ซีลนะคะทุกคนซีล แล้วก็เจ้ามาดูกันนะคะทุกคนเยอะมากเลยนี่ก็เยอะไม่แพ้กันนะคะ ทุกคนหอยแมลงภู่เต็มไปหมดเลย เยอะมากเลยดำๆอ่ะใช่หมดเลยนะ วิวสวยค่ะทุกคนวิวสวยมาก ทะเลสวยมากเลยค่ะทุกคน ดูให้ดูสวยงามมากๆเลย ประเทศนี้เนาะ วิวงามนะคะทุกคน ต้องเดินขึ้นนะ อย่าเดินถอยหลัง เดี๋ยวจะตกหน้าผานะคะ เราต้องระวังตัวด้วยนะคะทุกคน สวยงามมาก น้ำใสแจ๋วเลย นี่นะ สวยงามนะคะทุกคนสวยมาก เป็นถ้ำเป็นถ้ำเลยนะตรงนู้น ทะเล Lovely beach. ปีที่แล้วนางก็มาที่หาดนี้นะ แต่ว่าคนไม่ค่อยเยอะ ทุกคนสวยงามมาก แดดออกแล้วนะคะ ทุกคนแดดกำลังออก คน วิวงามงามจ้ะทุกคน งามอีหลี งามคักงามแน่ นะ คน วิวสวยมาก ป๊าด บักหอยดำ ดำดำนะ แม่นบักหอยอันนั้นเบิดเลยเด้จ้าน่ะ บักหอยอัน อ้าว ลืมชื่ออีกแล้ว มาโศก บักหอยแมลงภู่จ้าทุกคน หลายหลายจ้ะ แม่นเบิดเลย หลายคักหลายแน่ ตรงนี้ก็งามไม่แพ้กันเลยนะคะทุกคน งามอีหลีจ้ะ ปีกายนี่นางก็มาตรงนี้ งามอีหลีจ้ะทุกคน งามงาม แวะดื่มกินน้ำค่ะทุกคน ที่นี่นะเขาจัดระเบียบดีมากเลย เขาจะวางโต๊ะห่างๆ กันนะคะ แล้วก็ดูวิวนะ ให้ดูวิวค่ะทุกคน จะเป็นเก้าอี้นั่งห่างๆ กัน วันนี้แดดดีค่ะทุกคน แดดดีมาก บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แวะหายเหนื่อย พักเหนื่อยค่ะทุกคน แวะพักเหนื่อย สา นางก็หมุนไปหมุนมาเนาะ นางก็เวียนหัวอยู่เนาะ <laughs> วิวนะ เดี๋ยวอีกหน่อยไปเดินต่อค่ะทุกคน เดินออกกำลังกาย ทุกคน น้ำสวยมาก นี่นะ แดดออกค่ะทุกคน แล้วก็ท้องฟ้าสวยมากเลย งามมากค่ะทุกคน งามมากๆ เลย ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ สวยงาม ว้าว ว้าว สวยงามมากเลยค่ะทุกคน นี่ ทะเลชายหาดเริ่มเหลือนิดเดียวแล้วนะคะ ไปถึงตรงนู้นเป็นแม่น้ำนะ ดูค่ะทุกคนนะ ให้ดูอะไรนะ คือ โอ้ ชายหาดตรงนั้นค่ะนิดนึง เราจะบอกว่าสวยงามมากนะคะทุกคน ก็คือแบบพระอาทิตย์ส่องจ้ามากเลยนะ ตรงนั้นนางเข้าใจผิดนะ นางนึกว่าเป็นโรงแรม ไม่ใช่นะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ เป็นคอนโดให้เช่านะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวนะ คือมองเห็นทะเลตลอดเลยนะ นี่ค่ะทุกคน ไปค่ะ เดินต่อ ตรงนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน So beautiful, look at that. ว้าว ว้าว สวยงามมากเลย ว้าว นี่ค่ะทุกคน สวยงามมาก ว้าว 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 มีร้าน Oh no! อ้ายพานางแล่น แล่นลงทะเล Oh my God. Oh my God.
That was fun.
Yeah. ค่ะทุกคน เมื่อกี้นี้อ้ายพานางแล่นลงตรงนี้แหละ สวยงามค่ะทุกคน สวยงามมาก เมื่อกี้อ้ายพานางแล่นตรง <laughs> ลงทรายจ้ะทุกคน ภูเขาทราย สวยงามมากค่ะทุกคน สวยมาก ดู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  ให้ดูข้างรอบข้างนะ สวยมาก ว้าว สวยมากเลยทุกคน เดินผ่านบนเขาแล้วก็จะฮอยเป็นหม่องพวกนางแล่นลงตรงนั้นละเมื่อกี้นี้ แต่ฮอยเท้าคนนะจ๊ะ ฟุตปรินท์ ฮอยเท้าคนเดิน อันนี้ก็ตอนกลางวันนะคะ เราก็จะไปเดินออกกำลังกายกันนะคะทุกคน อ้ายเสร็จจากภารกิจ paddle board แล้วเรียบร้อย หรือว่า surfboard นะจ๊ะเนาะก็ตอนบ่ายๆก็มาเดินเล่นชายหาดเนาะจ้ะแต่พวกนั้นจะย่างเข้าในอาจจะเป็นในฟาร์มหรือในสวนอย่างสินะ เดินได้ทุกที่จ้ะทุกคนเดิน เดินเลาะ รอไอติม Yes. ว้าว มาแล้วค่ะทุกคนวิวค่ะทุกคนวิวแม่น้ำข้างบนนะเป็นร้านกาแฟนะที่นางมาวันก่อนนู่น That is beautiful park garden. Yeah. สวยมากเลยนะคะทุกคนชายหาดกว้างมาก ไอศกรีม อันใหญ่มาก ชมวิวค่ะทุกคนสวยมาก โอ้ดูค่ะทุกคนหัวผัก
It's turnip, yeah. It's the one they feed to the cows.
มัน turnip. อ๋อ อันนี้ที่เขา
See last winter.
Yeah. หัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ที่เหมือนที่นางเห็นนะเหมือนเขาเรียก ไอ้ก็ไม่แน่ใจว่า turnip หรือว่า swede มันคล้ายหัว swede นะนางว่านะ หัวใหญ่มากเลย ปีที่แล้วนางเห็นเขาปลูกให้วัวกินนะคะทุกคน ลงข้างล่างไปก็เป็นทะเล ดูรอบๆกันทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น camper van นะคะ แล้วก็ทั้ง caravan ด้วย camper van ด้วย เก็บแบล็คเบอร์รี่นะจ๊ะ แบล็คเบอร์รี่ค่ะทุกคน ขนาดเป็นแห้งๆที่ก็ยังหวานอยู่เลยจ้าอู้เต็มเลยค่ะทุกคน เต็มเลยนะ โอ้อันนี้ลูกใหญ่ is big ใหญ่พอประมาณนะคะ โอ้ถึงแล้วโอ้มันเป็น golf course เป็นสนามกอล์ฟค่ะทุกคนเป็นสนามกอล์ฟ จะถึงบ้านแล้วค่ะ สวยงามนะคะทุกคนโอ้เฮลิคอปเตอร์ นู่น ฟ้าสวยมากค่ะทุกคน